บริเวณเวทีรำวงมารับได้
ทำอย่างนี้ดิทำ mini heart แบบ ไป
อะไรว่างในเห็น ปลา ไปดูก่อนเดี๋ยวค่อยมา
เอาละครับโอ้โห เรามารอดูครับการแสดงชุดนี้ ครับหรือว่า เด็กเซียนครับได้ขึ้นไปแล้วหนึ่งคน ตอนนี้เรากำลังจะนำหัวสิงโตขึ้นนะครับ
ไฟสีสวยแทน เออ เทน
เรามารอชมการแสดงโอ้โหไอ้อาโอ้โหเบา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 ไอ้บอกให้เบาเบาไอ้อาโอ้โห จะทำอะไรกับการแสดงรูปแบบนี้ เรามาดูสิงโตกับตะแปะเหาะบนปลายไม้ไผ่ครับ
ดูนะครับมือไม่จับนะขาของไม่ไผ่นะ
ไอ้ยา
ไอ้ยา
มามากักตัวมากักเหรอกักเหรอ นี่นี่นี่ไอ้แย่
เอ้ ย
เดี๋ยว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 
แหมขี้เล่นนะแปะยิ้มขี้เล่น
เดี๋ยว
แปะยิ้มขี้เล่นนะ
ดู ว่าเขาจะเหาะยังไง
อาจารย์ อาจารย์อย่าหลับตานะอย่าหลับตา
เราต้องจับตาดูครับผม
จับตาดูครับ
รับรองว่าการแสดงรูปแบบนี้ครับ
จ้องให้ดีอาจารย์จ้อง
ทุกท่านจะไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อนครับผม
ไม่มีครับนี่ระดับแชมป์ประเทศไทยแชมป์นานาชาติ
ครับผมเป็นหนึ่งเพราะว่าการแสดงชุดนี้ครับไม่มีใครเหมือนแล้วก็ไม่เหมือนใครอย่างแน่นอน ที่จะนำจะแปะกับสิงโตขึ้นไปเหาะบนปลายไม้ไผ่ อ้าวอ๋อหอยสิงโตเดี๋ยวนี้มันนางจังเลย ทำอะไรอยู่บนปลายไม้ไผ่ก็ไม่รู้
แม่เต็มแล้ว
ปีนไม้ไผ่นี่ไม่ใช่ธรรมดานะ ไม่มีพรสวรรค์ไม่มีทักษะไม่มีโอกาสนะ
เอาละครับดู นี่ครับการแสดงสิงโตกับตาแป๊ะเหาะบนปลายไม้ไผ่ ไปแล้ว โอ้โห นี่ครับอ้าวหมุนหมุนเตียวเตียวเตียวโอ้โห
นี่แหละ
ลุย
สิงโต ตะแปะเหาะกลางอากาศ
เฮงเฮงรวยรวย
ดูครับดูฮะการควงการเหาะ
นี่ครับหนึ่งเดียวในประเทศไทยกับการแสดงชุดนี้เอาแล้ว
สิบ ดูดูแปะดูแปะ ดูแปะครับดูแปะดูแปะครับโอ้โห บอกคุณเอ้ย ไปเอาอิทธิฤทธิ์ ไปเอาอิทธิฤทธิ์ที่ไหนมาเหาะนะขอถอยไปอีกประมาณจากหน้าหน้าแถวหน้าเนี่ย
เอาละครับโอ้โห โอ้โห
เดี๋ยวขออนุญาต ขออนุญาตครับบอกวลี เดี๋ยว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 
ประกาศจากกองอำนวยการนะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อน เอาเอาเลย
ท่านใดที่เจอกระเป๋าสตางค์สีดำที่หล่นอยู่บริเวณหน้าลานบ้านจีนนะคะเป็นของเด็กชาย
ขออนุญาต เดี๋ยวจะได้เล่นสนุกต่อเนื่อง พอดีท่าน รองประยูร อินทริยกุลรองนายกเทศมนตรีนะแล้วก็ท่านสสสว่าง
เด็กชายอยู่ในกระเป๋านะคะ
ท่านเทียม ว่าที่ผู้สมัคร
<laughs>
กระเป๋าสตางค์สีดำณบริเวณลานบ้านจีนด้านในจะมีรูปเด็กอยู่นะคะ ขอให้ท่านนำมาส่งได้ที่กองอำนวยการค่ะ
ครับก่อนอื่นฝากอวยพรกินข้าวและคุณครูบาอาจารย์สักวัน
ระวังโอเจียต้องใสต้องประส่งไปก่อนห้วยระนมสาวแม่ชอบดมกาวโอนเล่นเดือจ้ะโอเล่นกีฬาหรือพัฒนากำลังสระเนี่ยในความสะต้องประต้องเสร มาแต่ใสเอ๋ ถึงว่าผีตาโขน อยู่บางโพก็จะกลับบางโพอยู่บางโพก็จะกลับบางโพ อยู่บางโพคิดถึงบางโพอยู่บางโพคิดถึงบางโพ โอ้ยโอ้ยคิดถึงบางโพ อยู่บางบอนก็นอนไม่ได้อยู่บางไทรก็ไม่มีสุขอยู่บางพัดแฟนสนุกสนุกนั่นเองคิดถึงบางโพ อยู่บางซื่อก็มือไม่อ่อนอยู่บางซ่าซ่าทนที่เราอยู่บางแก่แย่ไปบางโพไม่เหมือนบางโพแล้วไม่รู้เป็นใครอ่ะ อายุบางนาเพื่อนเรากระตกอยู่บางบนยิ่งไม่กันแก่อยู่บางน้องไม่มีรักแท้อยู่บางไหนไม่เหมือนบางโพ อยู่บางอ้อนก็ร้องกับพี่อยู่บางพี่ก็ดึงแม่บูบางคนอยากได้ผัวแก่ทองแต่แย่ก็ต้องกลับบางโพ โอ้โห โอ้ยโอ้ยคิดถึงบางโพ คิดถึงพี่ตอนที่ซอยสนิทคิดถึงพี่ในที่อยู่ข้างบ้านบุตรชายไม่ต้องงานรอบกระลาเสียบางโพ จากบางโพไปเสียตั้งนาน อยู่ที่บ้านฉันเลยมีกอง สาวโอ้โห เป็นตายากแท้ โอ้ โอ้ โอ้ยคิดถึงบางโอ้ พี่เนี่ยเราที่อยู่ข้างบ้านเอาพี่ชายแล้วไม่ลงงานเอากันกันที่แยกบาง จากบางโพและพี่เจตนานะที่บ้านฉันเลยมีกงกลับบ้านแล้วก็ต้องโหโอ้โหมันก็จริงนะ โอ้ ยคิดถึงบางโพ เอาสาวๆโชว์สเต็ปหน่อยเลย อาชาชา
อ่าไป
สนองวาสนาของอ้ายแน่นะ ได้ไหมคนดี สิมีบุญหัวละชาตินี้สิได้บายสีสู่ขวัญรับนา พี่หลงรักเธอเข้าแล้วนะแม่ยอดยาเย บอกนะคนดี เยอะมาก ซิงเกิลใหม่ๆกันแล้วกันครับ ของไทยพี่พุกสุภการฮะเบาคำมอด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  คำมอดเนี่ยมันอยู่อ่ะคำคนนี้ใช่ไหม หัวใจพี่ดวงนี้ยินยอมให้เธอเป็นของยึดครอง สอนเพชรใช่ไหมเนี่ย
ไม่มา มันบอกเดินไม่ไหว
ซะหน่อย และเวลาทุ่มสามทุ่มยี่สิบนะฮะก็จะมีการสิงโตสิงโตมังกรทอง
เฮ้ยโล่งได้ไงวะเนี่ยงงเลยอ่ะ
นะครับ ไฟไฟฟ้าเราออกแล้วเนาะอ่ะนะครับก็
ตู้เย็นใหญ่ก็ยังเหลือสามตู้
ยังเหลืออีกสามตู้นะครับ ตู้เย็นนะครับตู้ใหญ่ตู้ใหญ่หนึ่งตู้แล้วก็ตู้เล็กสองตู้นะได้ตู้เย็นไป
ตู้ใหญ่นะครับตู้เย็น
ตู้เย็นนะครับสำหรับผู้โชคดีในวันนี้นะครับ
จ้า อ๋อ น้องเองน้องเองโอ้เห็นกิ๊บกิ๊บอย่างนี้โอ้
โอ้โห คน
บอกแล้ววันนี้ออกกันง่ายๆนะครับ บัตรหนึ่งใบครับ ใครจะออกรถให้ลูกให้หลานนะครับ เอาบัตรประชาชนใบเดียวมาเลยนะครับ ไม่ต้องใช้คนค้ำไม่ต้องใช้ statement นะฮะสลิปไม่ต้องนะครับ ขอให้มีเงินไปจ่าย